กุหลาบ
มาแล้ว มาแล้ว คว้ามอเตอร์ไซค์คว้ามอเตอร์ไซค์
กุหลาบ
สตาร์ทพร้อมนะครับ
พิน
ไป แหว่ แหว่
โอ้โห
พี่จะพาน้องสาวบิดแบนแบนแบนบิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิด130บิด120เอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ได้แล้วมันจะแข้งแต่จะไฟตือแกงเราเป็นแรงไรไปเราเป็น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  สุดยอดนี่มาหาแย้แดกเหรอ ไปแม่
กุหลาบ กุหลาบ
เฮ้เฮ้
โอ้กุหลาบรอพี่ด้วยออดออด เฮ้ย โอ้โหแห่นาคกันกลางสายฝน เยอะ งานนี้โดนฝนไม่ได้นะครับโดนฝนแล้วคึก ฮิฮิฮิ โล
ขอบใจนะจ๊ะ โอ้อุตส่าห์มาช่วยงาน สวยสวยกันทุกคนเลยนะเนี่ย โอ้น่าเอาเป็นลูกสะใภ้เหลือเกิน นี่อยู่แผนกสูตินารีเวชนะจ๊ะ อ๋อเป็นแม่งานขอบใจนะจ๊ะอุตส่าห์มาช่วยงานโอ้ยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะแม่ มาช่วยงานบุญพ่อนาคอนุทินอ่ะเดี๋ยว แล้วนี่จัดแม่ฉันไปไหนเนี่ยฮะ
是
แม่โรยอ้าวแม่จ๋า
ย้ายย้าย
ข้าวของเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เออเดี๋ยวรอหมอทำขวัญแป๊บหนึ่งนะลูกนะ น่าจะกำลังติดฝนอยู่ลูก
นี่แม่ไปจ้างหมอทำขวัญมาด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยเขาว่าเขามาช่วย
เงินทองแล้วก็ไม่มีนะแม่
โอ้ยนี่หมอดังนะ เออ ดวงแก้วกับพรเทพเชียวนะ เออ